มันก็ร้องไม่ถึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเวลาอยู่บนเวทีมันก็ควรจะต้อง ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะหายเคืองกันหรือยัง
เสียงเอกลักษณ์
ไม่ต้องไม่ ถ้าส่วนตัวผมจะไม่นึกท่าไว้ก่อน พอเวลานึกท่าไว้ก็คือฉันรักเธอมันก็จะเป็นท่าไปหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ
ครับ
feel ประกวดมากนะครับ
fail นะฮะ ผมจะ fail มาก
นะครับ feel ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเฟรมใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เสียงนะ ร้องไง ร้องไง ขอบใจสักครั้งที่พยายาม อยากจะทำให้มันดูดีทั้งที่รักกันมา ขอบใจครั้งที่ได้ใจ นะ ก่อนจากกันไปต้องการอะไรอีกไหมซึ้งใจจริงๆก่อนถูกเธอทิ้งฉันต้องการอะไร ก่อนถูกประหาร ที่กำลังอยากตาย ไม่ต้องแล้วจบแล้วอย่าเลยอย่าเสียเวลากับฉันดีกว่า อย่าทำให้มันยากไป เมื่อไม่รักไม่รักจบเลยก็ทิ้งกันเลยเฉยๆง่าย ใครจะเป็นจะตายช่างมันแล้วก็แล้วกันไป
<laughs> เหมือนเทปขาดดีครับดีดีไม่ใช่หมายถึงว่ามันหยุดอดีต ดีดีดีครับดีเลยครับ ผมรู้สึก ถ้าโดยส่วนตัวเพลงนี้ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเล่น เข้าไปเยอะกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ
เอื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้เราต้องลองหาดูนะอันนี้นะ เดี๋ยวนะครับ ใช่ครับผมว่ามันมีที่เล่นเยอะ มันมีที่เล่นเยอะแต่ว่าอย่าเยอะไปนะครับ ระวังเดี๋ยวมันจะแบบ
แบบเล่นแบบเอื้อนอะไรใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับ สมมุติว่าไม่ต้องเอื้อเฟื้อเยื่อใยกันปานนั้น
เออ
ก่อนจากกันไปต้องการอะไรอีกไหมซึ้งใจจริงๆหางเสียงอะไรต่างๆนานา
นั้น อ๋อ
คือแต่ว่าต้องหาวิธีแล้วก็กลับเข้ามาใน tempo จังหวะมันให้ทันนะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆโอ้โหอยากจะโชว์ part มากแต่ว่าดนตรีไปนู่นแล้วกลับมาไม่ทัน ฮะ
ก็แบบว่าบางที ล็อกเขาบอกมีคนบอกว่าเดี๋ยวกลัวไม่ตรงไปตรงมาอะไรก็เลยเอาตรงๆเลยแต่ว่าก็ควรเอื้อนได้แต่ควรไม่ควรเยอะไปใช่ไหม
ใช่ครับมันก็
ครับผม
เดี๋ยวมันจะ
ก็ได้อยู่เนาะ เราเอื้อนๆกัน
หลง ลองดูคือจริงๆผมว่า ทุกเพลงอะที่เวลาร้องอะมันต้องร้องให้ชินก่อนเพราะว่าตอนนี้มีบางคนก็ยังไม่แม่นทำนองมันด้วยใช่ไหมครับคือพอเวลามันร้องจนฉ่ำปากเนี่ย เคยร้องเพลงอะไรเล่นๆแล้วรู้สึกว่าใส่เสียงเข้าไปเองเล่นเสียงเองเยอะๆมั้งไหมเพลงคนอื่นที่เราเคยร้องกันเล่นๆอ่ะ นั่นแหละจับ feel แบบนั้นให้ได้เพราะว่าเวลาเราร้องเพลงเพลงหนึ่งจนมันฉ่ำแล้วจนรู้ว่าท่อนนี้มันพูดถึงอะไรท่อนนี้พูดถึงอะไร เราจะเล่นเสียงโดยรู้สึกสบายอ่ะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ชินกับมันเลยแล้วอยู่ดีๆจะไปเล่นเสียงเนี่ยมันกลายเป็นพยายาม แล้วมันก็จะไม่ดีด้วย ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ใครอ่ะ เต๋าครับ
เอาครับ เพี้ยนเพี้ยนขั้นเทพ
เธอกับเขา
ฮะ เธอกับเขา เอาใหม่ใหม่ เธอกับเขา
เลยไม่เคยได้คิด
เกินเลยไม่เคยได้คิด
ปล่อยความใกล้ชิด
ปล่อยความใกล้ชิด
ทำร้ายใจเราเรื่อยมา
ทำร้ายใจเราเรื่อยมา
ลบความจริง
ลบความจริง ที่เราต่างมีปัญหาเย็นชาดื้อต่อกัน จนมันยากเกินดูแล
อะไรต่อพี่
F เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขอให้ทิ้ง ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบ อย่าอยู่อย่าเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ก็คงเศร้าใจไม่นานอย่าทำสงสารแกล้งดีให้ฉัน ตายใจ ครับ
นี่ครับ ส่วนตัวผมมานั่งฟังผมว่าร้องดีหมดเลยอะ จริงๆโดยส่วนตัวผมว่าร้องดีหมดเลยอยู่ที่ ร้องให้ชินแล้วแหละพอร้องให้ชินแล้วก็ พอชินแล้วมันเดี๋ยวมันจะออกมาเองอะพอมันชินมากๆแล้วมันก็อยากจะร้องตัวเธอคงพอใจที่เลิกลาหรือว่ามันจะมีท่อนบางท่อนหลายๆท่อนเนี่ยอย่างเพลงนี้นะถ้าเกิดว่ามันก็จะมีท่อนให้เล่นเยอะมากเลย เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยในข้างในมันอะพอมันชินแล้วเดี๋ยวมันจะ
ครับ
เราว่ามันจะออกมาเอง
อาทิตย์หนึ่งพอไหมพี่
ผมไม่พอเลย
พอครับเราว่าพอ
ประมาณ5 วัน5 วัน เหลือสี่นะ
เหลือสี่ละ
4 วันคือต้องซ้อมเพลงนี้เพลงเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีเพลงรวมใช่ไหมครับ
มีเพลงรวมเพลงหนึ่งครับใช่ครับ
พอครับ เหลือเฟือ
แกะโอ้ยแกะยากมาก
เหลือเฟือครับ มีใครไม่ค่อย มั่นใจเรื่องแบบ จะทำท่าอะไรหรือจะแอคอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ รู้สึกไหมครับ
รู้สึกครับ อย่างถ้าพี่เต้น
ผมจะทำยังไง
แบบเป็นเร็กเก้อย่างเงี้ยพี่จะเต้นยังไงครับพี่จะเดินยังไง แล้วมันเอา feel เลยวะจก feel
ไปสมุยอ่ะใช่ครับ ถูกต้อง เวลาผมก็ไม่ใช่นักเต้นนะครับ แต่เวลาผมร้องเพลงหรือว่าซ้อมดนตรีผมจะรู้สึกว่าผมไปกับดนตรีเล่นเพลงอะไรให้เราฟังสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้ตีคอร์ดเพลงอะไรมันก็ได้ครับ หากตัวเธอ ที่จะได้คิด อยากฝากสักนิด มา ไม่เห็นต้องมีท่าจริงคือในความเป็นจริงแล้วอะ ดนตรีมันมี ของมันอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปร้องเพลงหากตัวเธอ ยังพอที่จะได้คิด มันจะเกรงไปหมดนะครับแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วบางทีท่าที่มันออกมาอาจจะไม่เหมือนที่เราทำอยู่ก็ได้แต่ถ้ามัน ตึกตา ตึกตึกตาตึก ตา ที่เหลือพอเพลงมันร้องคล่องด้วย จังหวะเราคล่องทุกอย่างมันคล่องไปหมดแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะมาเอง งงไหม
ไม่งง
เท่านั้นเองแค่
คือ feel ตาม feel ให้ทัน
ให้อย่างผมเนี่ยครับโซโล่มันว่าง
ตาม
ใช่พี่แบบ
ประมา
ผม
ณกี่บาร์ไม่รู้
คิดไว้เหมือนกันว่า
ครับยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี
ตอนช่วงที่แบบกีตาร์โซโล่ ไม่อยากไปยืนเป็นแบบ
ยังไม่ยืน
แล้วที่ผ่านมาทำอะไรครับ
ปกติไม่มีโซโล่ครับ
ยังไม่โซโล่แต่ก่อนหลายคน
อันนี้เพิ่งได้ร้องเต็มเพลงครับ
เราไม่ได้ร้องเต็มเพลง
เป็น week เนี้ยเพิ่งได้เต็ม
อ๋อไม่ได้ร้องเต็มเพลง
ได้ร้องเต็มครับ
อันนี้เพิ่งร้องเต็ม
ครับ
ใช่ครับ
เพลงอาทิตย์นี้
แล้วคิดไว้บ้างยังครับว่าจะทำอะไร
ตอนสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ก็
โบกมือ
<laughs> นั่นเด็ก
บอกมือนี่คุณเล็กเดินมา ฆ่าเลย
ครูเล็กเดินมาเช็คบิลเลย
มัน คือจริงๆแล้ว
กูเลยข้าม
โซโล่ในความเป็นจริงเนี่ย สมมุติว่าถ้าเป็นวงแบบที่พวกเราเป็นพี่เป็นเนี่ยนะ คือมันก็จะใช้การ แอปเข้าไปอยู่กับมือกีตาร์ก็ได้แอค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 โอ้มือกีตาร์มันจังเลยอ่ะไปเหยียบกองยืนอยู่บนกอง
เล่นเอง เหยียบกองเลยพี่
ไปกระโดดเตะมือเบสอะไรต่างๆนานา
เออเอาเลยไม่ใช่
นะฮะ กระโดดเตะมือเบสต่างๆนานามันสามารถเป็นแบบนั้นได้แต่ว่าเราเข้าใจว่าเวทีแบบนี้เราไม่สามารถจะไปยุ่งกับ backup ที่เขาอยู่ด้านหลังได้
อยู่ในหลุม
ก็อยู่ในหลุมข้างหลัง
อยู่ <laughs> ในหลุม
เราก็เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเพราะว่ามันเคยมีบางงานที่เราจะต้องออกไปร้องเพลงโดยที่มันเป็นงานพิเศษที่เราจะต้องไปร้องคนเดียวใน
คนเดียว
ครับ
งานกระทรวงงานอะไรต่างๆนานา มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถไป กับมือกลองและมือกีตาร์ได้
ฮะ